พร้อมเลยด้านหลังนะครับ LYKN นะครับ
อ่ะ
โอ้โห
เท่มากแค่ชื่อวงอ่ะ
ตอนนี้เตรียมยังสั่งป้ายไฟยังป้ายไฟยัง LYKN ต้องมาแล้วนะ
ถ้าตอนนี้ยังไม่มีนะผมวิ่งเข้าไปทำได้เดี๋ยววิ่งเข้าไปยังทันอยู่
นั่งปักนั่งปักนะครับเอาล่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการทีละคนในฐานะ
ครับ ครับผม
LYKN กันเลย
อ่า
เชิญครับ
เริ่มมา
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
เอ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
อ่าสวัสดีครับเฟยไล ไม่ได้หรอ
คุณไลค์อะไรนะ นะครับโอ้โห
อ่ะผมถามถามตัวแทนกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมต้องชื่อ
เท่ ได้
LYKN
ใครเป็นตัวแทนตอบดีครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนต่อไปครับผม
อ่ะตุ้ยยังไงทำไมต้อง
ได้
LYKN
ก็จริงๆ Lycan ถ้าทุกคนแบบว่าเคยดูแบบตามนิยายของกรีกอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นแปลว่ามนุษย์หมาป่า
ครับ
ครับ
แต่ว่า Lycan เนี่ยจะต่างกับ werewolf ตรงที่ว่าอย่าง werewolf จะต้องรอแบบ full moon ใช่ไหมครับถึงจะกลายเป็น
อ๋อถึงจะแปลงร่างได้
ใช่ถึงจะแปลงร่างได้
อ๋อ
แต่ว่า Lycan อย่างพวกเราเนี่ยคือสามารถแปลงร่างได้ตลอดเวลาเลยใช่
อ่า
ใช่มันก็จะมีความพิเศษตรงที่เหมือนกับพวกเราด้วยครับ
ครับ
ที่เวลาเราขึ้น stage เราก็จะแปลงร่างพร้อมเป็นศิลปินมามอบความสุขกับทุกคนแน่ๆใช่ครับแต่พอเราลง
โอ้
stage ปุ๊บเราก็จะกลับร่างมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่น้องกับแฟนๆทุกคนนั่นเองครับ
โอ้โหน่ารักมาก
โอ้โหน่ารักมาก
คือพร้อมแปลงร่างตลอดเวลา
ใช่
จะงานกลางคืนงานกลางวันคือไม่ต้องรอพระจันทร์นะแปลงได้ตลอดเวลา
ได้หมด ไม่ต้องรอพระจันทร์เต็มดวงอ่า
เออนี่คือที่มานะครับ
ของ LYKN
ของชื่อวง LYKN นั่นเองนะครับทีนี้ถามความรู้สึกดีกว่านะครับวันนี้เราเดบิวต์ในฐานะของ risermusic
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกสักทีครับมันรู้สึกเหมือนได้เข้าใกล้ความคำว่าศิลปินแบบมากๆเลยครับเพราะ
ครับ
ใช่
ว่าพอเรามีชื่อวงแล้วมันเหมือนแบบมีลูกที่ได้ตั้งชื่ออย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เป็นลูกที่มีชื่อ
ใช่
เป็นลูกที่มีชื่อแล้ว เหมือนเหมือนกับว่าเออความฝันในการเป็นศิลปินของเรา มันมันถึงแล้วอ่ะ
ใกล้ไป
อ่า
มีชื่อวงก็คือ
ใช่แล้วมันถึงเวลาของเราแล้วอ่า
แน่นอนแล้วอ่ะใช่ไหม ครับถึงเวลาของ LYKN แล้วเราจะแปลงร่างกันแล้ว ครับผมนะฮะ
เอาล่ะครับ
ตะกี้พี่แกงส้ม
ครับ
เปรยๆมาแล้วพี่แกงบอกว่าใกล้แล้ว
อีกนิดเดียว
เมื่อไหร่จะได้ฟังซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ผมบอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่ๆครับ
อ่า
เป็นเป็นเพลงที่แบบว่าเรา spoil เลยว่าเพราะมาก
อ่า
เฮ้ย ไม่นานเกินรอเนี่ยพอบอกได้ไหมว่า กลางปีท้ายปีหรือว่าประมาณไหน
ยังไม่อยากแบบ spoil มากแต่เอาเป็นว่าภายในปีนี้ได้ฟังแน่นอนครับ
อ่า ก็เรียกว่าอีกไม่นานล่ะครับอีกไม่นาน
ขอ ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นไง
ทำไม
เพลงช้าเพลงเร็วหรือเพลง medium อ่ะประมาณไหนอ่ะ
บอกได้ไหม
มองหน้าพี่แกงแล้วผมไม่กล้าตอนนี้
เอาเป็นว่ารอติดตามรอติดตามดีกว่าครับผม
อ่าโอเคครับเราติดตามครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งห้าคนนะครับฝากตัวกับแฟนๆหน่อยครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมก็กับรอด้วยซิงเกิลเดบิวต์ของเราพวกเราเนาะก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอนะครับเพราะพวกเราตั้งใจกันมากจริงซ้อมกันหนักมากๆก็
ใช่
แทบจะเอาเวลานอนไปซ้อมเลยจริง <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับพวกเรา LYKN ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้
อ่ะ ขอบคุณครับ
ครับเสียงกรี๊ดดังๆส่งท้ายนะครับให้กับบอยแบนด์วงนี้ครับ LYKN ขอบคุณน้องๆมากๆ
ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ